ก็พามาชมนะครับบรรยากาศช่วงบ่ายนะครับผมพร้อมทรัพย์นี่มีเพื่อนเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ เราก็เล่นน้ำกันอยู่นะครับ ชื่อน้องอะไรไม่รู้ ไม่ได้ถามควานเขานะครับผมแต่ก็ขอเขาถ่ายแล้วแหละนะครับผมเขาว่าถ่ายได้นะครับผม ก็ตรงนั้นจะเป็นน้องกะละมังนะครับอยู่ใกล้ๆน้องพร้อมทรัพย์นะครับผม พร้อมทรัพย์นี่อยู่ใกล้สาวนะครับผม
คือกันตัวแล้วป้าโอ้ย
<laughs> ไม่พลอยมาแล้ว พร้อมทรัพย์ไม่เหงาแล้วไม่พลอยมาแล้ว เดี๋ยวเอากล้องออกก่อน
รอด มาคืออะไรกินนะฮะ
เดี๋ยวเล่นน้ำมันเลยพร้อมทรัพย์อยากเล่นเหรอ มันจะให้เล่นอยู่ โอ้น้องกะละมัง <laughs> อ่ะกินกินกิน มาดูพี่ๆเขาเล่นนะครับผม เป็นสนุกเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ช้างก็เริ่มมารวมแล้วนะครับผมจะสังเกตได้นะครับผมตรงบ้านสองหลังนะครับ ช้างจะอยู่เยอะนะครับผม อยู่ตรงนู้นก็ประมาณ10 กว่าเชือกนะครับผม
เราให้แต่ช้างอาบน้ำเหรอควานอาบน้ำบ้างควานอ่ะ
ดู สมชื่อนะครับ ต้องมีกะละมังตลอดอ่ะ
ว้าว
แล้วเขาเรียกน้องกะละมังเนี่ย คุณสงสัยชอบไปจ่ายตลาดนะครับเหมือนถือตะกร้านะครับผม ออกไปจ่ายตลาดนะครับ <laughs> เขาก็เล่นของเขาเนาะนะครับผมเป็นความชอบนะครับ โอ้
เลยครับผมเอกลักษณ์เลยครับน้องกะละมัง
ก็อยู่ใกล้ๆกับพร้อมทรัพย์นะครับผม วันนี้พร้อมทรัพย์เจอสาวนี่ แบบว่าอาจจะอายๆนะครับผมเขินๆนะครับผมคือซ่าไม่ออกเลยครับวันนี้ <laughs> อยู่ใกล้สาวแล้วซ่าไม่ออกนะครับ
Oh no!
พร้อมทรัพย์บอกว่าเดี๋ยวดูเชิงก่อนนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับเราพาน้องออกไปเดินนะครับผมเดินออกกำลังกายนะครับผมก็ไกลอยู่นะครับผม ในช่วงของ ตอนเช้านะครับผม โอ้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  โอ้โอ้ มวนแต่ว่า <laughs> น่ารักนะครับผม ก็ เล่นนะครับผมจนกว่าจะอิ่มเลยเนาะ <laughs>
เดียวในมือสั่นแล้วเนี่ยเอา
พร้อมซับเลยครับไม่พ่อยได้อยู่ ที่เหลือก็ยายนวลนะ
โอ้ยทับหัว
<laughs> อุ้ยคิดเนาะ
สายตาดูสายตาเดี๋ยว
นี่ครับความน่ารักของสองพี่น้องเขานะครับผม มันแน่ง เดี๋ยวเราไปอยากลงเนี่ยไปอยากขึ้นได้วันนี้ เดี๋ยวเราไปอยากขึ้นได้วันนี้ไหล
แน่แน่
<laughs>
ลงไป เดินไป
ดูแล้วก็เพลินดีนะครับผม ดูช้างเล่นน้ำนะครับ
บอลล่าบ่
เออเออ <laughs> เล่นม้วนได้เหรอ ไปแล้วนะครับ ครับโกกีน้อยได้ลงน้ำหน่อยเอ้ย <laughs> คักกว่านี้อีก <laughs> เล่นกันบ่คือบ้านเขานั่นเขา นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมในช่วงบ่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมคือแดดก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับผมช่วงบ่าย ทางเราก็ให้ช้างได้พักผ่อนนะครับ ทางพ่อควานนี่ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับคือจะเฝ้าช้างอยู่นี่แหละครับผม อย่างหนึ่งเราก็ไม่ไว้ใจเท่าไหร่นะเพราะว่าช้างเขาไม่เคยอยู่ด้วยกันกลัวเขาจะ เล่นซนกันนะครับผม ก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับตัดคลิปไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมกดติดตามกำลังใจ ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ